วันที่ 19 กรกฎาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา พลตรีเกรียงไกร ศรีรักษ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส หลังจากได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนในพื้นที่ ว่ามีการบุกรุกเข้าตัดไม้ทำลายป่า เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 เจ้าหน้าที่จึงได้สนธิกำลังทั้งทหาร เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และผู้นำท้องที่เข้าทำการตรวจสอบพิสูจน์ทราบ โดยพบการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจำนวน 5 จุด พร้อมของกลางจึงได้ทำการตรวจยึดประกอบด้วย เครื่องเลื่อยยนต์จำนวนหนึ่ง และไม้ที่แปรรูปแล้ว จากการตรวจสอบต้นไม้ดังกล่าวมีอายุประมาณ 300-400 ปี โดยผู้กระทำผิดอาศัยพื้นที่ยากลำบากของป่าไม้ สามารถหลบหนีไปได้ ซึ่งจะเร่งดำเนินการสืบสวนเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายพลตรีเกรียงไกร ศรีรักษ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ากล่าวว่า การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ จึงได้มาเยี่ยมติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย โดยเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ถือเป็นภารกิจสำคัญที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้รับมอบหมายจากกองทัพบก ให้ดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันหน่วยงานทุกภาคส่วนพร้อมทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพี่น้องประชาชน เห็นด้วยร่วมกันว่าทรัพยากรป่าไม้ควรค่าแก่การดูแล เพื่อปกปักรักษาไว้ให้กับลูกหลาน อีกทั้งเป็นการรักษาทรัพยากรต้นน้ำด้วย หากป่าไม้ถูกทำลายจะทำให้เกิดวิกฤตอื่นๆตามมาเช่น น้ำท่วม ส่งผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมและประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับมอบหมายจากพลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้กำชับให้มาตรวจสอบและมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ทำงานร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยความระมัดระวังเนื่องจากเป็นการขัดขวางผลประโยชน์ของผู้ที่เข้ามาลักลอบทำลายทรัพยากรป่าไม้ อาจจะมีการตอบโต้เจ้าหน้าที่ได้ โดยขอให้กำลังใจทุกคนในการดำเนินการ ร่วมกันดูแลรักษาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเรา ให้อยู่คู่กับลูกหลานต่อไป ในส่วนของผู้กระทำความผิดจะมีการตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นที่น่ายินดีเหมือนกันที่พี่น้องประชาชนที่แจ้งเบาะแสไปเขาแจ้งข่าวให้เจ้าหน้าที่ทราบเราจึงได้มีการบูรณาการกำลังของทุกภาคส่วนนะครับ ด้วยความมีประสิทธิภาพเราก็สามารถที่จะดำเนินการต่อเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าอย่างว่าครับในเรื่องของประเด็นบุคคลผู้ต้องหานะครับ เราก็เมื่อเราเดินทางขึ้นมาในพื้นที่เนี่ยมันมีความยากลำบากนะครับทำให้เขารู้เบาะแสแล้วก็ทิ้งอุปกรณ์ดังกล่าวแล้วก็หลบหนีไปนะครับกรมน.ภาค 4นะครับได้รับมอบภารกิจมาจากกองทัพบกนะครับให้ดูแลทรัพยากร ป่าไม้นะครับพื้นที่แห่งนี้จากการ ดูแล้วนะครับก็ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดลงความเห็นกันว่าส่วนหนึ่งนะอยู่ในเขตรับผิดชอบของกรมป่าไม้เป็นไปตามพรบป่า 2484 นะครับซึ่งกำลังจะมีการดำเนินการส่งมอบ ให้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปอยู่นะครับซึ่งกำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าบางคนบางส่วนพยายามปล่อยข่าวออกข่าวว่าเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ นี้เรามาดูว่าคณะกรรมการ ที่ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ผอ.รมน.ภาค 4ได้แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ย จะพิสูจน์ทราบตรงนี้ว่ามีที่ เอกสารสิทธิ์จริงหรือไม่ออกได้อย่างไรในลักษณะของป่าเราก็ต้องมาสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบว่าเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หรือเป็นเพียงการกล่าวอ้างอันนี้ก็มีคณะกรรมการของจังหวัดนราธิวาสคงจะต้องทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป